โอ้ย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 หงุดหงิดไอ้สามหงุดหงิดตกใจหมดเลย สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge ครับผม กำลัง มาอ้อนไอ้สามมันหน่อยเนี่ย แต่เนื้อต้องตัวก็ไม่ได้แค่นี้โอ้โหตกใจอุ้ยตกใจอุ้ยตกใจอุ้ยตกใจ สำหรับ EP นี้ครับผม เราจะมาอัปเดต Pinguicula กัน ว่าตอนนี้ Pinguicula ผมเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้าง นะ ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในคอกเต่าอีกแล้ว เราต้องมาผจญภัยในคอกมันอีกแล้วเนี่ยนี่ตอนนี้ยังไม่มีใครเคลื่อนไหวนะตอนนี้นี่ไอ้คุณหนึ่งกำลังนอนอาบแดดอยู่ไอ้คุณสามนี่โดน ผมทักทายไปเลยอยู่นิ่งนะไม่รู้ว่าเดี๋ยวเข้ามาแล้วเนี่ย จะ มาป่วนหรือเปล่าเพราะโดนแทะเนี่ย ไปหลายครั้งแล้วเอาเป็นว่า ลุกก่อน โอ้โห คุณสองอยู่ตรงนู้นด้วยเราต้องเข้าไปแบบว่าละมุนละม่อม เพราะว่าจริงๆที่มันเข้ามาแทะเท้าอะไรเนี่ยนะเพราะมันนึกว่าเราจะให้อาหารไงนี่แม่ก็เตรียมไว้แล้วเนี่ย เพราะงั้นเดี๋ยวรีบมาดูก่อนว่า Pinguicula ตอนนี้ผมเป็นยังไงบ้างแล้ว นี่ แฮมนี่ นี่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  เป็นไงอันนี้ที่ทำไว้นะตั้งแต่ part แรก ขึ้นแล้ว ฮะขึ้นแล้ว อันนี้อะไรนะจำชื่อไม่ได้อ่ะเดี๋ยวกล้องเหยียบนิดนึงนี่เห็นไหมอ๋อนี่อันนี้ เออร์เซเดน่า นี่ผมมาแปะวางหินเนี่ยตอนแรกมามันเหมือนกับว่า สภาพมันขาดชื้นไปหน่อย แล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คือ มันแห้งไงมันแห้งแล้วมันจะห่อเยอะแต่นี่ผมเอาแปะนี่คือแปะแบบ ไม่มีเครื่องปลูกนะคือแปะไปเลย อยู่บนหินฟองน้ำเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามีหลายคนถาม ว่า เครื่องปลูกอะไรยังไง ก็มีคนที่ ได้ของรางวัลของแจกไป ในเพจใช่ไหม ก็เนี่ยคือผมไว้อย่างนี้เลย ไว้อันนี้หินฟองน้ำเลยแปะหินเลยแล้วก็เนี่ยหล่อน้ำ ก็อันนี้ก็เคย ใน part แรกก็ให้ดูไปแล้วแต่อันนี้คือสภาพหลังจากผ่านมาจาก part แรกมานี่ก็ประมาณ6เดือน ได้นะ6เดือนช่วงต้นปีเนี่ย นะก็อันนี้เกาะไว้นี่ก็แต่ว่ามันอาจจะช้ากว่าเครื่องปลูกหน่อยโตช้ากว่าเครื่องปลูกหน่อยนะ ถ้าใส่เครื่องปลูกอาจจะโตเร็วกว่านี้นิดนึงส่วนอันนี้ก็ หยิบให้ดู นี่เป็นหิน อะไรนะ หินอะไรอะไรนะหินอะไรนะหินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยถ้ามันขาดชื้น คือ ความชื้นสัมผัสบริเวณโดยรอบเนี่ยครับ ถ้ามันขาดชื้นเนี่ยฮะ เนี่ยมัน เห็นนะเราเห็นชัดเลย มันจะแห้งนะขอบใบแห้งอะไรเนี่ย ขอบใบแห้งขอบใบแห้งอันนี้ก็เริ่มจะมีอาการนิดนึงที่มันเห็นมันช้ำๆขอบใบแห้งนี่เห็นนะอันนี้ชัดเจนเลยนะ เนี่ยขอบใบแห้งแห้งตอนแรกมันสวย ดู เดี๋ยวเทียบรูปเก่านะหารูปเก่าก่อนครับมีรูปเก่าเดี๋ยวเทียบให้ดูนี่ นะ รูปเก่ามันจะสวย อันเนี้ยก็มันจะมีช่วงที่มันขาดชื้นมันสภาพ มันก็เลยแบบ แห้งไปเพราะว่า จริงๆหินฟองน้ำผมแนะนำมันว่ามันเก็บความชื้นได้ดีกว่าแต่ไอหินภูเขาไฟมันบางที มันแห้งก็คือแห้งไปเลย เพราะงั้น อันนี้หินฟองน้ำล้วนนะส่วนกลับมาดูตรงสแฟกนัมมอสที่โปะไว้ อันนี้อะไรอะทีน่า น่าจะทีน่าเนี่ยต้องดูดอกกันไม่แน่ใจน่าจะทีน่า สแฟกนัมมอสเห็นไหมก็ยังงามอันนี้งามส่วนเออเซอร์อันนั้นมันมีตรงหินภูเขาไฟใช่ไหมกับตัวนี้ นี่ แตกต่างกันเลยอันนี้ไม่ใช่อันนี้อะไรอะ จำลืมชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้เดี๋ยวนึกก่อนแล้วเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูอันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้อันนี้แต่อันนี้เออร์เซเรียนา ตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันเนี่ยจุดๆเล็กๆตัวนี้เล็กมากนะ นี่เล็กเท่านี้นะเทียบนิ้วก้อยเลย เออร์เซอร์นี่เทียบนิ้วโป้งมันก็ใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้วประมาณนี้แหละถือว่า ก็จะทำติด ยากหน่อยอ่ะเพราะว่ามันใบมันเล็กนะ เนี่ยแต่อันนี้ไม่ใช่เออร์เซอร์อันนี้ก็จะเป็นตัว อะไรอะลืมชื่อเดี๋ยวขึ้นไว้อ๋อเขียนขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ขึ้นไปแล้ว เนี่ย อันนี้ ตัวนี้จะเป็นไจแอนเทีย ไจแอนเทียมันโตช้าหน่อย แต่ไจแอนเทียเคยเลี้ยงได้ใหญ่ประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ลูกผสมไจแอนเทียเป็นม็อกเตซูเม่ไจแอนเทีย ตัวนี้ง่ายสุดมีคนเคยแจกไปนะตัวนี้เคยแจกไป นี่อันนี้ ก็อีกตัวนี่ไหม นี่ ไจแอนเทียเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ ม็อกเตซูเม่ไจแอนเทีย งามเลยนี่อันนี้ตัวนี้แปะไว้นานแล้ว คุณผู้ชมจะเห็นแล้วก็ แล้วก็เป็น ไซโคเซกต้าผมแปะหินแปะไว้บนเนี่ยเห็นไหมแต่มันโตช้าไง มันจะโตช้าหน่อยไซโคเซกต้า โตช้านิดนึงแต่มาดูอันนี้ก่อนดีกว่าแต่ตากล้องโดนโจมตีอีกแล้ว โอ้ยสองมันเริ่มแล้วเมื่อกี้ ยังนอนกันอยู่เลยตอนนี้เริ่มขึ้นไหวมันเข้าข้างหลังแล้วโดน ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้โหเอามันโดนแทน <laughs> โดนเต็มหน้าเลยมึงโอ้ยไอ้หนึ่ง อันนี้ ไซโคเซกต้า เดี๋ยวจริงๆอ่ะถ้าแสงเยอะกว่านี้นะ แล้วก็สม่ำเสมอนะเห็นเราจะเห็นบักขอบใบม่วงมันเลื่อยมันเลื่อยใช่ไหมจริงๆมันม่วงกว่านี้นี่ ม่วงออกไปขาวเลยอ่ะ ไว้EP ต่อๆไปแล้วกัน ไว้ใน EP ต่อๆไปเราเดี๋ยว จะมา แชร์ การผสมแล้วกันแต่ผมเคยลองแล้วมันไม่ติดอ่ะเพราะว่าสภาพอากาศความชื้นอะไรมันยังไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าบางตัวมันอาจจะ เป็นช่วงๆของมันด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยแค่นี้มันก็เลี้ยงไม่เหมือนกันนะจริงๆแค่นี้ก็เลี้ยงไม่เหมือนกัน นี่อันนี้นี่ก็เหมือนกัน ไซโคเซกต้าเนี่ยก็กำลังออกดอกอีกนะ กำลังจะออกดอกอีกอันหนึ่ง จะสังเกตได้ชัดเลยนะว่า ถ้าเป็นตัวที่ไปเกาะหินน่ะคือเลี้ยงได้สบายเลยนะเนี่ย อันนี้เกาะหินเหมือนกันเนี่ยยุงเยิงอะไรก็เกาะบนใบอยู่เนี่ยนะ จอมดักยุงเนี่ยนะยุงก็เกาะบนใบนะ มันจะโตช้ากว่า พวกที่มันอยู่บนแบบเครื่องปลูก แต่ข้อดีของเกาะหินเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเน่าไง แต่ข้อเสียก็จะมีแบบโตช้าแล้วก็ ปลายใบมันชอบแห้งถ้าความชื้นข้างนอกมันน้อยแล้วอีกอย่างเครื่องปลูกมันแห้งไปด้วยมันพอมันสมดุลกันอย่างนั้นใช่ไหม ใบมันก็จะแห้งอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้หยิบมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะแห้งอย่างเงี้ยแต่นี่กลับมาแล้วนะ นี่กลับมาแล้วอย่าคิดว่ามันตายนะคือว่าพิงกุยคูล่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเฮ้ยมันจะเน่าหรืออะไรเงี้ยเราต้องก็ดูไว้ก่อนเลยคือชื้นมากกว่าแดดหรือเวลาอากาศมันเปลี่ยนไปมากๆแล้วไม้มันปรับไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะให้มันรอดหรือให้มันไปต่อไปได้เนี่ยครับก็เด็ดใบเลย เด็ดใบออกให้หมดเลยถ้าโคนเน่าแล้วนะโคนมันใกล้เน่าพยายามรีบคือถ้าเห็นทันนะ ก็รีบเด็ดใบไปแล้วก็วางแปะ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  เคยทำให้ดูแล้วใน EP ที่แล้วมันไม่ได้ยากอะไรนะ อันนี้มันเล็กไปเดี๋ยวเอาให้เห็นชัดก็คือ ตัวเนี้ยอย่างเงี้ย นี่มันก็ติดเลยใช่ไหมแล้วก็ ปึ๊ดหนึ่ง พยายามให้ได้โคนจริงๆยังไม่ถึงกับโคนมากนะแล้วก็วางแค่นี้ แหมจบ ถ้าใครที่เลี้ยงพวก ซัคคิวเลนต์พวก อะไรนะ ไอชิวาเลีย ไม้อวบน้ำเวลามันชำใบมันก็เด็ดใบออกชำวางใช่ไหมไอ้นี่ก็เหมือนกัน ก็เด็ดใบชำ พิงกุยเนี่ย ถ้าเราไม่ได้พัฒนาสายพันธุ์หรือเราไม่ได้เป็น breeder พิงกุยหรืออะไรพวกนี้นะ เราแค่อยากขยายพันธุ์เฉยๆเราก็ แยกกอเนี่ยเวลามันกอเยอะเราก็แยกมา กอเยอะแยกมา มีชำใบชำใบก็ง่ายชำใบก็ประมาณไม่เกินเดือน ไม่เกินประมาณ 2-3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์อ่ะถ้าชื้นดีๆหน่อยแดดดีๆหน่อย3 อาทิตย์ก็ แยกได้แหละไม่ใช่ <laughs> ก็ทำใบก็ติดขึ้นมาเป็นเล็กๆอย่างนี้แหละเดือนนึงอ่ะตีสักเดือนนึงก็ได้แต่ทีนี้ว่า แม่ก็อยากจะให้ดูให้ดูตรงนี้ก่อน ให้ดูอีกนิดนึงว่าจะบอกว่า Pinguicula เนี่ยจริงๆมันเป็นเง่านะมันมีเง่าอยู่ อันนี้ให้ดูตรงโคนมันก่อนเห็นไหม จริงๆอันนี้แยกได้นะให้ดูก่อนว่ามันแยกได้ ถ้าเลี้ยงไปประมาณสัก 2-3 ปีอ่ะ จริงๆปีนึงก็เริ่มแล้วปีถึง3 ปีปี2 ปีอย่างเงี้ย ปีนึงก็เริ่มเป็นเง่าแล้วนะเริ่มแบบเป็นโคนต้นเล็กๆขึ้นมาแล้ว 2-3 ปีอาจจะเห็นชัด เคย มันมีตัวหนึ่งนะอยู่ไหนเนี่ย มีตัวหนึ่งผมเลี้ยงไว้ 4-5 ปีแล้วอ่ะมันก็ฟุบงามอันนี้นี่อยู่ด้านนี้มาวางด้านนี้ฟุบงามฟุบงาม อ๋อฟุบงามเสร็จปุ๊บแล้วไม่ใช่อะไร บางทีมันเหมือนจะตายอ่ะ แล้วก็โคนมันก็เน่าใช่ไหมมันก็ยังไอตัวนี้ก็ยังรอดอยู่ตัวเนี้ย จริงๆโคนแหมเดี๋ยวว่าถ้า เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวถ้าเจอนะเป็นโคนเนี่ยให้ดูมันเป็นโคนเป็นโคนเป็นเง่าเหมือนหม้อข้าวหม้อแกงลิงคือ พิงกุยมันเป็นเง่าอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้ามันชื้นมากอากาศสภาพบริเวณโดยรอบที่เลี้ยงมันชื้นมากเราจะเห็นมอสขึ้นนะฮะให้กล้องซูมดูที่หินฟองน้ำเนี่ยครับผมเนี้ยแล้วดูโดยรอบครับผมเอาแปะไว้นะพิงไอพิงกุยที่มันเล็กๆเนี่ยที่ผมแปะไว้เนี่ยคือมันเล็กเล็กแบบ ประมาณเศษใบอ่ะนี่ผมไปแปะนะ ไม่มีอย่างที่บอกไปคือไม่มีเครื่องปลูก รากเขาก็จะเกาะหินอย่างนั้นซึ่งในธรรมชาติอ่ะ ในธรรมชาติมันก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกันมันก็จะเกาะ อย่างเงี้ย เหมือนกันแต่ว่าแดดเนี่ย <laughs> อันนี้ก้อนเนี้ยหยิบให้ดูก็ได้ กล้องอาจจะถ่ายไม่ชัดมากนะ แดดมากไม่ได้นะ เนี่ย แดดมากนี่ม่องเลยนะเนี่ยเห็นว่ามันเกาะแล้ว ให้ดูเลยนะ เนี่ยเออเซอร์เนี่ย ใจเย็นเทียเนี่ยนะ เนี่ยอันนี้กล้องไม่ต้องตามนะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเห็นไหมว่ามันเกาะอย่างเงี้ยเอาเฮ้ยหล่นว่ะเสียฟอร์มเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยสามโอ้ยเดี๋ยว มึงเดี๋ยวก่อนใครวะไอ้สามมึงจะนั่งทำไม
ไปก่อน
โอ้ย ไอ้สามไปก่อน45 โลเฮ้ย50 โลแล้ว อันนี้มันเพิ่งแปะเลยยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เลยหล่นแต่อันนี้แปะไว้นานแล้วก็หลายเดือน มันก็จะติดเลยอันนี้ไม่นับนะเมื่อกี้ไม่นับนะเสียฟอร์มไปเลย เนี่ยมันอย่างนี้แหละมุมนี้เห็นไหม มุมนี้มุมแนวตั้งเนี่ยเห็นไหม ให้หล่นนะ เห็นไหมโอ้ยเจ็บอะ โอ้ยมันจะนั่งทำไมเนี่ย แล้วดูเป็นรอยเลยอ่ะ โอ้โห นี่ ได้แผลเลย <laughs> ได้แผลเลยไอ้สองออกไปก่อน <laughs> โอ้ยอยู่นานไม่ได้ไหมฮะคุณผู้ชมโดนแล้วไอ้ผม โอ้โห โดนมันเล่นงานซะแล้ว อันนี้มันเพิ่งเซอร์เพิ่งปิดติดไปประมาณ เดือนครึ่ง2 เดือนแต่ไอเนี้ยตั้งแต่ทำเอาก่อนทำคลิปแรกอีกก่อนทำ part แรก ก็ใช้เวลาติดนานหน่อยนี่มันจะไม่หล่นเลยนะแต่อันนี้มันหล่นนะเดี๋ยวเร็วอีกสักพักใหญ่ๆอ่ะอีกสัก 2-3 เดือนอ่ะ ไปอีก 2-3 เดือนนะนับจาก2 เดือนนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปอีก 2-3 เดือนเนี่ยเดี๋ยวมันก็ติดเหมือนกัน นะโอ้โห สงสัยคลิปนี้อาจจะไม่ยาวเพราะว่า บอกแล้วถ้าเข้ามาคอกเต่าปุ๊บเราจะต้องทะเลาะกับมันแต่เมื่อกี้มันโหลดทับเราเลยนะโอ้โหเต็มๆเลยนะนี่ไม่ได้มีเตรียมไม่ได้มีอะไรเลยนะสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครมาบ้านผมเนี่ยเข้าคอกเต่าเนี่ยนะต้องระวังนิดหนึ่งนะ อย่าประมาทอย่างผมเนี่ยเมื่อกี้ผมประมาทไปหน่อยขนาดเข้ามาทุกวันนะยังประมาทเลยตากล้องเริ่มจะโดนอีกแล้วเมื่อกี้แซวตากล้องไม่เยอะตัวเองโดนเอง <laughs> โอ้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวใน part ต่อไปเนี่ย มันจะมีอีกวิธีเลี้ยงหนึ่งของพวกโปร Pinguicula เขา เดี๋ยวใช้วิธีหนึ่งเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดู เลี้ยงในตู้ คืออันนี้จะเหมาะกับ บ้านคนที่ไม่สามารถหาทำเลอะไรแบบของผมได้ใช่ไหมไม่แล้วก็ไม่อยากเลี้ยงแบบ outdoor คือหาทำเล outdoor ไม่ได้อะก็เลี้ยงในตู้ได้โอ้ย โอ้ยไอ้สอง โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เอาในตู้ เหมือนตู้ปลาเลยแล้วก็มันจะมีไฟใช้ไฟ LED ของไม้น้ำพวกนี้แต่ว่าใช้เป็นแสงสีขาวนะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเดี๋ยวมาทำให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวมาจัด prop จัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาพิงกุยใส่เข้าไป นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตดู ก็ไม่ใช่แค่พิงกุยนะเดี๋ยวจะทำเป็นตู้เลยเอาพิงกุยด้วยแล้วก็มีอยู่ไตกุลเลียด้วยแล้วก็มีพวก หยาดน้ำค้างกาบหอยแครงด้วยกาบหอยแครงยังไม่ได้อัปเดตเลยนะแต่ตอนนี้ยังกาบหอยแครงตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เดี๋ยวไว้มาอัปเดตในอื่นๆด้วยหูเยอะมากเลยนะโปรเจกต์เยอะเยอะเยอะจริงๆแล้วก็
อย่าลืมนะครับผมกาแฟ Slot Roasted Coffee นะครับผม ตอนนี้มีเป็นแบบ cold brew cold brew ตอนนี้มีแบบผสมนมแล้วก็มีแบบเป็นกาแฟดำกาแฟดำอันนี้ไปผสมนมเองได้ที่บ้านครับผมแล้วก็จะมีเป็นแบบ drip bag กาแฟเนี่ยในถุง drip bag เป็นแบบบดแล้วไปชงเองที่บ้านได้ แล้วก็เป็นแบบเม็ด เม็ดมีเป็นแบบ blend top blend ครับผมใครสนใจไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Slot Roasted Coffee นะครับผม
ครับแล้วก็ยังมีอีกฝากหนึ่งคือ หลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีเวิร์กช็อปมาเรื่อยๆเยี่ยมชมสวนแล้วก็จะมีการเยี่ยมชมสวนแล้วก็จะได้ความรู้ในการเยี่ยมชมสวนนะคือ จะบอกแนวคิดแนวทางในการทำสวนเพื่อเอาไปประกอบอาชีพด้วยนะเป็น แพ็กเกจด้วยเพราะในแพ็กเกจเนี่ยเราจะมี ต้นไม้สมนาคุณด้วยใครที่อยากได้ต้นไม้ใช่ไหมแล้วมีของแจกอุปกรณ์เนี่ยมีเสื้อด้วยแต่ ไม่ใช่แค่เสื้อนะต่อไปเนี่ยผมไม่ใช่แค่เสื้อแต่ตอนนี้มีแค่เสื้อก่อน อาจจะมีอย่างอื่นด้วย แจกด้วยแล้วก็จะมีตอนนี้เปิดเป็น shop ใน Facebook อีกเพจหนึ่งผมเปิดเป็น shop แล้วเพราะว่ามีคนถามเยอะเหลือเกินอยากซื้ออย่างไรไม่มี shop ด้วย ไป อุดหนุนก็ได้นะ แล้วก็ปีต่อไปปีหน้าเนี่ยเราก็เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาพูดถึงว่าข้าวหม้อแกงลิงกันอีกครั้งหนึ่งนะก็ไว้ติดตามกันครับผมสำหรับ EP นี้ก็ อย่าลืมอีกอันนึงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฝากแชร์เยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้หน่อย อีก สักปีหน้าเนี่ยใต้เนี่ยติดลงสวนใต้สวนใต้ใช่ไหมรอแป๊บนึงนะครับผมถ้า คนติดตามเยอะๆเนี่ย Subscribe เยอะมันก็เป็นกำลังใจใช่ไหม เป็นกำลังใจช่วยกันแชร์เนี่ยให้คนใหม่ๆเข้ามาดูเนี่ยเป็นกำลังใจในการมีทุนลงไปทางใต้นะไปหา พี่ๆทางใต้บ้างไม่ได้ไปมาแล้วปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปปีนี้ก็ยังไม่ได้ลง <laughs> แต่ปีหน้าก็ตั้งใจว่าจะลงไปให้ได้ครับผม นะแล้วก็ไว้ติดตามกันสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผม ไปเลยครับ ไปทำแผลก่อน <laughs> ไม่ไหว